Don't wanna wake up, I might be dreaming. I might be dreaming. You're stirring things up, my heart is beating. My heart is beating. I won't let go, I can't say no. My heart is yours, so I say here we go. You do that something to me, you do that something to my heart. I give up, you won't stop. I'm like a spinning top. You do that something to me, you do that something to my heart. I give up, you won't stop. And I keep spinning.
บายลูกบ๊ายบาย
You see right through me, do that to me. So let's do this, baby. You do that something to me, you do that something to my heart. I give up, you won't stop.
เมื่อวานเพิ่งมีหนังสือเวียนมานะคะ วันนี้ก็มีใหม่แล้วค่ะเนี่ย อันนี้เป็นแบบแจ้งข่าวนะคะว่ามี คุณยายในหมู่ของเราเนี่ย เสียชีวิตนะคะอายุ 75 โอ้โหพอเห็นว่าอายุ 75 นี่รู้สึกแบบอุ๊ยทำไมเด็กจังเลยเลยค่ะเพราะว่าปกติที่เห็นตัวเลขนี้ก็จะมาสักแบบ 80 กว่า 90 กันทั้งนั้นนะคะ
So I say here we go. You do that something to me, you do that something to my heart. I give up, you won't stop. I'm like a spinning top. You do that something to me, you do that something to my heart. I give up, you won't stop.
เช้าวันจันทร์เราก็ออกไปฟิตเนสกันนะคะ
So let's do this, baby. You do that something to me, you do that something to my heart. I give up, you won't stop. I'm like a spinning top. Giving it up, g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 iving it up. Oh, I'm like a spinning top. Giving it up, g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 iving it up.
มาแวะที่ Family Mart ก่อนนะคะ วันนี้จะต้องมา Copy เอกสารค่ะ ซึ่งเราจะใช้แบบเครื่องปริ้นที่บ้าน Copy ไม่ได้นะคะ ต้องมาใช้เครื่องใหญ่ อุ๊ยแผ่นหนึ่งอ๋อ10 เยนค่ะแผ่นหนึ่ง10 เยนนะคะ
So I say here we go. You do that something to me, you do that something to
เนี่ยมีขายชาชัยอีกแล้วนะคะ อยากให้มีขายชาเย็นมากกว่านะคะ ลองชิมขนมน้องแมวดูนะคะ เนี่ยซื้อมาเพราะความแมวโดยเฉพาะเลยนะคะเนี่ย ถ้าไม่มีแมวก็ไม่ซื้อนะคะ เนี่ยวานิลาครีม ครีมวานิลา แล้วก็ข้างนอกเนี่ยเป็นคาราเมลเค้กนะคะ นี่คือตัวครีมเขาพยายามทำให้เป็นรูปแมวนะคะ เราก็มองให้เป็นรูปแมวนิดนึงนะคะ รสชาติก็หวานมากตามระเบียบนะคะ เดี๋ยวนี้เหมือนแบบ กินอะไรหวานๆมากไม่ได้ จะรู้สึกว่ามันหวานไปหมดเลยอะค่ะ กลายเป็นคนกินหวานไม่ค่อยได้แล้วนะคะเนี่ย แปลกมากปกติกินพวกนี้คือแบบจะชอบหวานอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คืออ้าว กินนิดนึงก็หวานไปหมดเลย หรือเฉพาะอายุที่มากขึ้นหรือเปล่า แล้วก็ได้เวลามาทำงานกันนะคะ ช่วงนี้ก็เน้นเคลียร์งานนะคะ ทำบัญชีเตรียมภาษีค่ะ ก็ยังไม่เสร็จนะคะ ปัจจุบันยังทำของปัจจุบันไม่เสร็จ จะไปทำของปีที่แล้วก็ยังไม่ได้ แต่ว่าต่อไปคือเรามีนักบัญชีแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะทีนี้สบายแล้วค่ะ และแบบเมื่อกี้นะคะ ธนาคารโทรมาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะส่งคนมา ตรวจที่บ้านมาคุยที่บ้านมาดูว่าที่บ้านทำบริษัทอะไรทำงานแบบไหนทำจริงไหมนู่นนี่นั่นนะคะ เช็คละเอียดนะคะ แล้วถึงจะบอกว่าจะ ให้เปิดบัญชีแบบชื่อบริษัทได้ไหมค่ะ มีความยุ่งยากนะคะ ต้องเช็คกันจริงๆจังๆมาก อันนี้ก็ไม่รู้ที่เมืองไทยเป็นประมาณไหนนะคะ แต่ที่ญี่ปุ่นดูเรื่องธนาคารค่อนข้างจะเข้มงวดขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็อย่างที่บอกว่ามันมีพวกแบบฟอกเงินพวกอะไรพวกนี้เยอะอะค่ะ แบบผิดกฎหมายอะไรเยอะ เขาเลยต้องแบบ เข้มงวดขึ้นหน่อย อะไรคะ
え、今日、ちかちゃんのお家とゆうちゃんのお家
ไปบ้านเพื่อน2คนเลยเหรอ
行って、うん、あ、最初ちかちゃんのお家行って、なんかちょっとだけ遊ぶ。そして4時になったら、ゆうちゃんのお家。
โอ้โห เขาบอกเขาอยู่บ้านกันหรือเปล่าล่ะ
うん。
แล้วกลับบ้านกี่โมง
5時半。
5:30นะ ต้องถึงบ้าน
うん。
โอเคไหมโทรศัพท์ล่ะ
うん。持ってっていくよ。
แล้วโทรศัพท์อยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวจะไปไหนลูก ไปย่างกับเพื่อนเนาะ โอเค โอเค พักกินของหวานกันนะ อันนี้เป็นขนมไทยนะคะเนี่ย ตอนแรกก็คิด เอ๊ะ เราสั่งขนมอะไรไป พอดมกลิ่น อ๋อ ขนมกล้วยค่ะ แล้วเขาก็มีนี่นะคะ มะพร้าวมาให้ด้วยนะ อันนี้คือแช่แข็งมานะคะเนี่ย นี่ก็เปาเอาไปเข้าไมโครเวฟเรียบร้อย แล้วมาลองกินกันดีกว่า โอ้โห อร่อยมากเลยค่ะ ก็คือเป็นสไตล์ของร้านนี้นะคะ ก็คือทุกอย่างของเขาจะแบบมีความละเอียด มีความละมุนมาก เนื้อคือแบบเหมือนปั่นแล้วปั่นอีกละมุนสุดๆค่ะ มะพร้าวก็ดี ไม่แข็งไม่อะไรนะคะ เรียกว่าเป็นร้านที่ใช้วัตถุดิบดีนะคะ แล้วก็แบบทำออกมาดีทุกอันเลย ก็เดี๋ยวบีกับริคุนะคะ จะออกไปที่อีออนค่ะ ไปธุระ
ママに辛ラーメン。
อะไรลูก
ママに辛ラーメン。
หนูจะไปซื้อชินราเมงใช่ไหม มะหม่าไม่ได้เป็นคนกินลูก คือเรื่องของเรื่องคือป้าป่าเขาจะกินใช่ป่ะ แล้วหมาก็ทำแล้วมะหม่าก็นึกว่ามันไม่ใช่ยากิโซบะ มะหม่าก็เลยไม่ได้เทน้ำทิ้งแล้วก็ใส่
焼きそばだよ。
มะหม่าไม่รู้ไง ก็เลยแบบทำเป็นต้มไปเลย ก็เลยผิดไง ก็เลยทำใหม่ <laughs> เลโอบอกว่าเลโอมาอีออนนะคะ ไหนรถเลโอมีป่ะลูกจักรยานเลโอ พี่ขู่เลยเดินมาดูจักรยานว่าอยู่ไหน เอ้าของเราคันไหนอ่ะคันนั้นไงคันนั้นไง นู่นนู่นริมสุดใช่ป่ะ เอ้ยใช่จักรยานเราไหมอ่ะ <laughs> เอ้าไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้ นี่ก็มัวมากนี่ไม่ใช่จักรยานเราแต่คนละสีหรือเปล่าเอ๊ะจำจักรยานตัวเองไม่ได้อีก เอ้าหรือเลโอไม่ได้มาแล้วอ่ะลูกเลโอไปที่อื่นแล้วปะเนี่ย ไม่มี เอ้าหรือว่าเขาไปบ้านเพื่อนหรือเปล่า หรือว่าจะมาจอดแถวนี้หรือเปล่าคะ นี่ก็แบบพยายามเดินหา <laughs> ว่าเลโออยู่ไหม ไม่อยู่ลูก ไม่มี ไปที่อื่นแล้วล่ะมั้ง
鹿の歌だよ。
โอเคอ่ะขึ้นไปข้างบนกัน ขึ้นไปข้างบนปะ
あ、なんだこの虫。
เอ้า หนูเอาเอ๊ะ ตอนนั้นยังขายขนมกลมๆอยู่แต่ทำไมตอนนี้มาเป็นแบบนี้ซะแล้ว ทำไมร้านเขาหายไปเร็วมากเลยอ่ะลูก วาเลนไทน์หมดไปก็มาขายช็อกโกแลตกันต่อนะคะ ขายขน
気持ち悪い。
ม White Day ค่ะทีนี้อ๋อนี่คุณอยากได้เนี่ยเหรอลูกไมกะลอน
いいもん。
แต่แบบ White Day มันเป็นวันที่ผู้ชายเขาซื้อแบบตอบแทนกลับให้ผู้หญิงนะลูก ก็ต้องแบบแต่มาม่าก็ไม่ได้ซื้อวาเลนไทน์อะไรให้หรอก <laughs> อันนี้สวย อันนี้คือเน้นแบบซื้อไปกินเองนะคะให้คนนี้มากะลอน
これだけがこれいらない。
อ๋อ อันนี้จะเป็น
はい、買って。
ของขนมลิคุนวาเลนไทน์ใช่ไหมวาเลนไทน์ผ่านไปแล้วเดือนนึงอ่ะ <laughs> ไอ้ลูกอยากกินเล่นเนาะ
はい、買って。
อันนี้สวย
これじゃなくて、1000円、1100円です。
คือ เราแบบไม่เกี่ยวข้องกับเทศกาลนะ แค่อยากกินนะ
焼きたい、焼きたい。
อยากกิน
焼きたい。
อยากกินเล่น
焼きね。
<laughs> แล้วก็มาแวะซื้อของให้ลูกค้าด้วยเลยนะคะ แล้วก็ซื้อชินราเมงที่ของนิคุ <laughs>
けどママは
ชินราเมงฮะ
ほら2つある。
ก็หนูอ่ะซื้อ2อันเองอ่ะหนู เมื่อวานเขาซื้อกันไปคนละอันกับป้าป่านะคะกับป้าป่าคนละ1อัน แล้วบีผิดพลาดเองทำให้ป้าป่าไปทำเป็นซุปเฉยเขาเป็นยากิโซบะ <laughs> อันนี้ปะลูกไม่ใช่หรออันนี้ไม่ใช่อ๋ออันนี้เป็นแบบน้ำซุปแล้วเข้าใจผิดอันนั้นเป็นยากิโซบะอันนี้ใช่ไหม
違うじゃん
อ๋ออันนี้เป็นยากิโซบะต้องเอาน้ำออกเอาไม่ใช่อันนี้
これなんかこれ
อันนี้อะไรอะลูกมันอันเดียว
これ見てほら
นี่ราเมงอ๋อราเมงไม่ต้องเอาน้ำออก
これあるじゃん
จ้ะ
けどこれはない
อ๋อจ้ะจ้ะมาม่าดูผิดเองมาม่าดูผิดอ่ะ แล้วแบบทำยากิโซบะเป็นน้ำต้มเฉยเลยอ่ะ <laughs> อ่ะเอาหนูหยิบเอาที่หนูจะกินมา นี่เป็นแบบรสชีสแต่มันมียากิโซบะ อันนี้เป็นยากิโซบะอย่างเดียวเลย ก็มีริคุเนี่ยแหละนะคะที่ชอบแนวเกาหลีอยู่บ้าง ชอบอาหารแนวเกาหลีแต่ก็ไม่กินอาหารเกาหลีเนาะกินแต่แบบเนี้ยอันที่มัน ราเมงเผ็ดอะไรเนี่ย โอ้ยมันแพงไปไหมอ่ะมันเป็นแค่แบบ ขนมแบบเขาเรียกอะไร ขนมสายไหมไอ้ไม่ใช่ ขนม cotton candy เรื่องอะไรเนี่ยค่ะ861 เยนแพงเกินไปแล้ว มุมขนมเกาหลีอะ แต่ก็อย่างว่ามันเป็นของนำเข้ามามันก็เลยต้องแบบขายแพงหน่อย สั่งปรินเตอร์ไปเมื่อวานวันนี้มาส่งแล้วนะคะ อันนี้เขาก็เราไม่อยู่บ้านนะคะก็เลยแบบวางไว้ให้หน้าบ้านเลยนะคะ เอ๊ะว่าแต่มันตั้งทางนี้ได้หรือ อันนี้คือลองสั่งของ Canon มานะแต่ก่อนคือใช้ Epson มาตลอดนะคะเปลี่ยนแนวบ้าง คือก็เลือกซื้อรุ่นนี้เพราะว่าเน้นแบบว่า น้ำหมึกเยอะอ่ะจะได้แบบว่าไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะคะที่ผ่านมาคือเปลี่ยนบ่อยมาก แบบจนขี้เกียจซื้อหมึกมาเปลี่ยนเลยค่ะก็เลยเอารุ่นนี้นะคะที่เป็นแบบถังๆเนี่ย อ๋อนี่เขามีเซ็ตน้ำหมึกมาให้นะคะนี่อุ้ยจุใจมากเลย นี่แหละที่ต้องการ ก็อย่างว่านะคะเราไม่ได้เปลี่ยนปรินเตอร์มาแบบน่าจะ 4-5 ปีเลยอะ คือแบบเราก็เอามาปริ้นแบบปริ้นงานเอกสารขาวดำธรรมดานะคะก็ไม่ได้เน้นแบบว่าจะต้องมาสีสวยหรืออะไรยังไงค่ะขอแค่แบบว่าปริ้นได้เยอะๆก็พอ แกะออกมาเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราเอาไปต่อกันค่ะ เดี๋ยวอ่านวิธีก่อนนะคะ ไม่รู้ทำยังไงบ้างนี่ เดี๋ยวเขาต้องเอาตัวหมึกนะคะ ใส่ลงไปในนี้ นี่ เอ๊ะ เดี๋ยวเปิดมั่วไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเสีย <laughs> แล้วก็แบบเอาขวดมาปึ๊ดใส่ลงไป นี่ค่ะ นี่เปิดตรงนี้ออกมา แล้วก็เอาขวดมาเท <coughs> นี่นะ เอาขวดมา เปิดฝาแล้วก็ปึ๊บลงไปอย่างนี้ได้เลยค่ะ จนเต็มนะคะ อุ๊ยชอบ ดูใช้ง่าย ฝั่งนี้ก็หมึกดำนะคะ ขวดใหญ่สะใจมาก อ่ะ ใส่ อ่ะ อ๋อ ใส่อย่างนี้ อันนี้เครื่องเก่านะคะ ลองให้โอกาสดูซิว่าจะปริ้นออกมาดูดีไหม คือก่อนหน้านี้ปริ้นออกมาเป็นเส้นๆๆตลอดเลยอะ เลยซื้อเครื่อง ดูซิ เอ๊ะ ดูดีขึ้นมาเชียว มีเส้นอยู่นะคะ นี่ มีขีดเส้นๆอยู่ ก็มีความเส้นอยู่บ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ถือกับแย่อะไร คือแบบ เปลี่ยนหมึกก็แล้ว ล้างหัวหมึกทำนู่นนี่นั่นสุดๆเลยค่ะ ก็เลยออกมาดีขึ้นนะคะ จากที่แบบแต่ก่อนแทบจะอ่านไม่ออกเลยนะคะ และแบบพอเครื่องใหม่มาถึงปุ๊บ โอ้โห ทำงานดีขึ้นมาทันทีเชียว ก็นี่นะคะ เนี่ย ตรงนี้มันจะมีเห็นไหมมีเส้นนะคะ ว่าแบบปริ้นไม่ได้ 100% นะคะ สักประมาณแบบ 90% แต่เขาถือว่าใช้งานได้ไหม ก็น่าจะได้นะคะเนี่ย คือเรื่องของเรื่องคือเพิ่งเปลี่ยนหมึกแบบหมึกเต็มหมดเลยค่ะ ก็เลยว่าใช้อันเก่าปริ้นให้หมดอีกหน่อยละกัน เอ๊ะ ดูไปดูมาน่าจะไม่ได้แล้วนะคะเนี่ย ดูค่ะ ดูเส้นมันไม่ มันเกินไปอะค่ะ มันดูแล้วมัน คืออันเนี้ยเราเอามาทำงานทำการอะ ถ้ามีอะไรอย่างนี้น่าจะไม่ดี ก็สรุปว่าเราคงต้องลาจากกันแล้วนะหนู เอาไปให้เด็กๆไว้ปริ้นเล่นอะไรอย่างนี้ดีกว่า โอเค ต่อไปเป็นขั้นตอนมาเติมหมึกนะคะ เปิดฝาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาใส่ลงไปตรงนี้เลย นี่ค่ะ เท่านี้ก็ เอ๊ะ หมึกลงไปหรือยังนี่หรือว่าต้องกดอะไรหรือเปล่า เนี่ย กดนิดนึงนะคะ ก็แบบโอ้โห ลงไปอย่างเร็วเลยค่ะ ทีนี้ก็มาใส่แบบเป็นสีนะคะ มีแค่3สีเองนะคะเนี่ย
I won't let go. I can't say no. My heart is yours, so I say here we Go. You do that something to me, you do that something to my heart. I give up.
หนูไปเรโอมัมมาไปอีออนไม่เจอลงรถจักรยานหนูอะ
じゃないよ。
ฮะ หนูไปไหนมา
何がさんのとこ。
หนูไปอีออนคากามิกาฮาร่าเหรอ
うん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 。
มันไม่ไกลไปเหรอลูกมันก็10 กิโลอะเนาะ
普通に近いよ。
โอ้ยก็ว่าทำไมไม่เจอโอ้โหไปไกลนี่เอง นี่ขุนหน้าขาวใสมากปิ๊งปิ๊งเลย
何それ？
นี่ไง
何これ？
อันนี้นี่นะวาดให้มาม่า ไม่ดูความใสปิ๊งของหนูก่อน จับหน้าก่อน นี่คุณดูความหน้าใสก่อน
No, I don't wanna hide. I won't let go. I can't say no. My heart is yours, so I say here we go. You do that something to me, you do that something to my heart. I give up, you won't stop. I'm like a spinning top. You do that something to me, you do that something to my heart. I give up, you won't stop. And I keep spinning you. See right through me. Do that to me. So let's do this, baby. You do that something to me, you do that something to my heart.
これさっきさ、
I give up, you won't stop. I'm like a spinning top. Giving it up, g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 iving it up. Oh, I'm like a spinning top.
これ全部塗るのマジで。
มา นี่แหละหน้าโอ้โหหน้าใสปิ๊งมาก
こうなってんの本当にこれで。
จริงๆน่ารักสุดๆมีรอ <laughs> เอาหนูจะขึ้นมานอนด้วยเหรอ มา
เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์สัก ไลค์
Subscribe
ซับสไคร
ด้วยนะครับ
ด้วยนะคะ じゃあ。
See right through me, do that to me. So let's do this, baby. You do that something to me, you do that something to my heart. I give up, you won't stop. I'm like a spinning top. Giving it up, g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 iving it up. Oh, I'm like a spinning top. Giving it up, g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 iving it up.
Don't wanna wake up, I might be dreaming. I might be dreaming. You're stirring things up, my heart is beating. My heart is beating. I won't let go.